มีไฟจุดประกายขึ้นมา
ก็ใช่แต่ก็แค่รู้สึกเอ๊ะเราควรต้องมีอะไรเพิ่ม
ทำให้เรา
ไม่หรอก ไม่น่า
เอาวะ
ใช่เหมือนกันแกชุดฉันหลวม
ในเมื่อเรายังเห็นภาพตัวเองนั่นแปลว่าเรามีโอกาสที่จะทำมันได้
ชุดฉันหลวมไม่เข้าเอวไม่เข้ารูปมันใหญ่ไปด้วยไง
พอก็เลยจัดการเตรียมตัวเองตั้งแต่วันนั้น
แถมไหลด้วย เมื่อวาน
อืมจนทำให้วันนี้
เมื่อวานคอเซ็ตรัดนมนะนม
ก็เลยมานั่งคุยอยู่กับทุกคนที่นี่ตอนนี้
อันนี้ไหลไหลลง ไหลลงโชว์นมเหมือนเดิมเอาชุดไหล
แล้วก็ จะทำต่อไปให้ภาพที่เห็นนั้นเป็นจริงขึ้นมาให้ได้
ไม่รู้แกเดี๋ยวฉันจะลองไปถามพี่สตาฟดูแต่ตอนนี้คือฉันแบบยัง
ผิวสวยหน้าสวยขอบคุณค่ะ รู้สึกว่าผิวของว่าใสมากขอบคุณค่ะ
ได้ได้ เขาไม่ได้โป๊แต่มันจะมันหลายชุดพอจากแบบว่า
เข้าห้องดำไปแล้วเสร็จแล้
นอกจากฉันถอดเข็มกลัดจากพี่เลี้ยงแล้วคือฉันใส่คอเซ็ตด้านใน
ว เรียบร้อยแล้ว
คือฉันใส่คอเซ็ตเพื่อให้มันแน่นขึ้น
happy
มันก็ยังไม่
พูดถึงเชอเอมหน่อยก็
เดี๋ยวไว้ค่อยลงไปหาพี่เลี้ยงไม่เป็นไรไม่
<laughs> จะให้พูดถึงกูยังไงดีอ่ะก็ให้กำลังใจน้องแล้วกันค่ะเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีเหตุผลในตัวของมันเสมอ
รีบเดี๋ยวฉันกลับห้องก่อนเพราะว่าฉันรู้ของมาหาของเลย อืมมันคนที่สามรอบเช้า มันเสร็จแล้ว
เราก็ทำหน้าที่ของเรากันต่อไปน้องก็
โอเคเจอกันเจอกันเดี๋ยวถ่ายรูปกันเดี๋ยวลงไปถ่ายรูป
ก็ให้น้องได้ทำหน้าที่ของน้องต่อไป อืม สวยมากขอบคุณค่ะ แพรวนอนกับแพรวแพรวมากับแพรวแล้วก็มากับแพรวแล้วก็มากับแพรว
แพลวเหรอแพลว
<laughs> ชวนวีนาใช่ใช่เดี๋ยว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 ก็น่าจะได้ไปออกด้วยกันวีนาวีนาเป็นคิวก่อนอแมนด้าสวัสดีค่ะคุณภาวนาสวัสดีค่ะพี่พี อยากทำขนมเหมือนกันนะไม่ได้ทำขนมเลยตั้งแต่โควิดหายไปเพราะแบบ อยากทำขนมอีกมาก ห้องดำสนุกมากค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอดูภาพนะคะ เข้าห้องดำจับฉลากใช่จับฉลากคิวในการเข้าค่ะแล้ววันนี้พักก็ได้คิวที่สามพักก็เลยเสร็จเร็วมาก ฟันสวยฟันสวยนี้ได้มาจาก Smile Maker Dental House ค่ะ เอ่อคลินิกของคุณหมอไอรินนะคะอยู่ที่ลาดพร้าวสี่สิบแปดนะคะเป็นฟันที่ทำเป็นเนี่ยเป็นคลินิกที่ทำให้ฟันมีฟันสวยๆแบบนี้ คิดว่าเองทำดีไหมคะห้องดำให้สิบคะแนนค่ะ วันนี้หน้าผมขย่มเองเหมือนเดิมค่ะกองให้ดูแลตัวเองแล้วจะจะมีช่างมา standby ให้แค่เป็นบางวันเท่านั้น แต่งหน้าเองทำผมเองแต่วันนี้ผมเริ่มแบบเริ่มพังแล้วเพราะว่าแอบนอนไปนิดนึงเมื่อกี้ ห้องดำก็ดีค่ะห้องดำดีเลย happy หูโดน gloss คืออะไรอะ แพลวดูเดี๋ยวนะ เอ่อ ดูอ๋อโหนกระแส <laughs> เฮ้ โหนกระแสไม่ไม่ได้ดูเลยยังไม่ได้ดูเลย มันเป็นเรื่องของ เรื่องของเรื่องของการประกวดเหรอคะ เป็นไงบ้างภาพวันนี้ห้องดำคือทุกคนสนใจห้องดำใช่ไหมวันนี้ห้องดำโอเคมากก็คือเสร็จแล้วจบแล้วแล้วก็ทำ happy ค่ะ น้องพาพูดเราจะร้อง <laughs> อืม ใครเป็นคนแรกวันนี้ครูเอิร์ธน้องเอิร์ธเป็นคนแรกค่ะคนที่สองเป็น คุณบีน่า คุณบีน่าก็คืออยู่ใกล้กันตลอดจับคิวด้วยกันตลอดงง พรุ่งนี้ต้องบล็อกชมพูแบบฉันไม่ได้แม่พรุ่งนี้ยังไม่ได้บล็อกชมพูไม่ได้ขัดกับชุด ลำดับการเข้าห้องคือการจับฉลากหมายเลขค่ะ ใช่ใช่ใช่เป็นการจับฉลากหมายเลขพี่โบสวัสดีนะคะ ทีนี้ก็เป็นการ ห้องดำผ่านไปแล้วก็ต้องทีนี้ก็ต้องมาโฟกัสกับการฝึกตอบคำถามซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะมีนัดเรียนสอง section ด้วยกันถ้วน นั่นเองจ้ะ วีนานอนกับใคร
พี่นานอนกับอุ้ม
อ่าวีนานอนกับคุณอุ้ม พรฟ้า
พี่พรนอนกับเอมี่
พรฟ้าพี่พรฟ้านอนกับเอมมี่พรฟ้าก็คงจะเข้าเข้าห้องเข้าห้องดำตอนบ่ายค่ะ
ฉันเป็นคนความจำดีถามฉัน
ขายของให้แม่ใช่เพราะว่าเพราะว่าแม่คือผู้สร้าง ทำเบานี่แจกแฟนกัน <laughs> นี่ยังไม่ได้กลับบ้านเลยตั้งแต่เริ่มประกวดมาก็คือย้ายไปอยู่กับพี่เลี้ยงพี่ผู้จัดการใช่ไหมคะแล้วก็มันสะดวกต่อการแบบคุยสะดวกต่อการเตรียมตัวสะดวกต่อการตื่นไปแต่งหน้าตอนเช้าอะไรเงี้ย <coughs> ยังไม่ได้กลับไม่กลับบ้านมาเป็นเดือนแล้วอ่ะ ก็ให้ ให้น้องสาวอยู่บ้านคนเดียวไป ได้คิวเร็วก็โล่งเร็วใช่ใช่ใช่จบแล้ว เดี๋ยวจะไปยิม จะไปแบบชิลแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเรียนตอนบ่ายเหมือนเดิมผมพังก็ยังสวย <laughs> เตรียมตัวรอบสัมภาษณ์ยังไงก็ฟังเยอะๆค่ะฝึกฟังฝึกพูดแล้วก็เก็งคำถามอะไรเงี้ยคือถ้ามีเวลาว่างก็จะแบบ มานั่งเก็งคำถามดูคำถามเก่าๆแล้วก็ อัปเดตข่าวสารต่างๆ พักผ่อนเยอะๆขอบคุณค่ะตื่นเต้นไหมคะห้องดำวันนี้ไม่ตื่นเต้นเลยห้องหน้าห้องดำคือ โจทย์ของการเข้าห้องดำคือการเป็นตัวเอง ก็เป็นตัวเองก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากก็ก็คือปล่อยต่อไปตามที่กรรมการถาม อืม อ๋อเรื่องของโอเคค่ะน้องพา happy พี่คัปปี้ ไฮป้า คิดถึงป้าจังเลย ชอบชุดพาทุกวันเลยขอบคุณนะคะพรุ่งนี้มีปาร์ตี้ <coughs> กับทางโรงแรมตอนค่ำตอนเช้ามีกิจกรรมกับสปอนเซอร์ปะแก
ดรโทนี่
อ่ากิจกรรมกับดรโทนี่ใช่แล้ว คิดถึงเบลนี่ อ๋อนี่เป็นแก๊งแฟนคลับเท่านั้นเลยเหรอที่สั่งไปกินกันเนี่ยแต่กินได้เนาะ <laughs> คือทำไปแล้วก็แบบตอนนั้นได้ feedback ดีมากตอนทำขนมขายช่วงโควิดแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไปแล้วทุกคนจะชอบกันหรือเปล่าเป็นเบลนี่สุด healthy ปีนี้ใครมาสอน เอออันนี้อันนี้ที่พูดถึงเรื่องของการเรียนคือเรียนส่วนตัวนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ของที่กองคือเป็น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 การเรียนที่พาที่พาเรียนของพาเองอยู่แล้ว ทำได้ดีไหม <coughs> ทำได้ดีค่ะ happy กับผลงานอแมนด้านอนกับใครคะ
นอนกับกวาง
เฮ้ยจำได้ทุกคนจริงๆด้วยอ่ะ
เออ
ใช่นอนกับกวางไม่ได้นอนกับการ
เป็นความสามารถพิเศษในการจำเพื่อน
ตาฟกตาฟกคือตาช้ำ ใช่นอนน้อยค่ะเมื่อคืนนอนไปตีหนึ่งกว่าๆแล้วก็ตื่นมาตอนตีห้าครึ่งมานั่งแต่งหน้า เมามอยกับแพรวทิตาหน่อยมาเร็ว <coughs> แมนด้านอนกับคุณกวางแพรวัชระชมิดค่ะ
อ่ะฉันคุมชุดก่อนเดี๋ยวแบบ
ได้วิตามินซีได้มาแล้วค่ะพี่โด่งขอบคุณมากๆเลย
อุ๊ยขอบคุณนะคะใช่วิตามินซีที่ฉันกินปะ
ไม่มีอันนี้ด้วยแล้วก็มีอันนั้นด้วยใช่ค่ะทั้งวิตามินซีแบบ
สวัสดีค่ะ
อ่ะมาแล้ว เอาละค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการแพรวแพรว
แพรวแพรวค่ะ
<laughs> ดีดไม่ไหว
แพรวแล้วก็แพรว
<coughs> เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมคะสำหรับการเข้าห้องดำในวันนี้ หกสูงคุยกับแฟนคลับอีกพัก
<laughs> แพรวโผล่หน้ามาหน่อยสวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะกับการจะเข้าห้องดำกินลูกอมอีกแล้ว
ไม่ไม่ตื่นเต้นไม่อันนี้เป็นแบบ
เป็น
แก้ชุ่มคอแก้ไออะ
ไม่ตื่นเต้น ยังไม่ได้ออกเลยแม่รอเพื่อนอยู่ค่ะ <coughs> เดี๋ยวต่อแต่งหน้าให้น้องเอมมี่ก่อน
ถ้าไม่ใช่แพรคิดว่าใครได้มงถ้าแพรไม่ได้มงแพรจะให้คนนี้มง จริงๆ
<laughs>
ยูผมมงอะ
อ๋อ
you deserve this มากอะ ถ้าไม่ใช่ฉันอะเธอต้องได้
อ้าวไหนตอบคำถามหน่อยว่าตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเพราะนางบอกว่าค่ะถามกับตัวเอง
อืม
ปีที่แล้วก็ ปีที่แล้วก็ถามกับตัวเองก็เลยแบบเตรียมอะไรไม่ได้ นอกจาก enjoy
เออ แล้ว ความรู้สึกปีนี้กับปีที่แล้วต่างกันยังไงเพราะว่าแพลก็ประกวดสองปีสองปีติด
อืม ปีนี้กิจกรรมสปอนเซอร์จะเยอะ แต่ว่าความรู้สึกส่วนตัว ปีนี้สนุกกว่า
อ
อืมื
ม
อ่ะเพราะปีที่เรากดดันตัวเองเยอะ ก็เลยเครียด ใช่
แต่ปีนี้ enjoy แต่ก็รู้สึกได้นะว่าปีนี้แบบนาง enjoy ขึ้นมากแล้วก็จะมีความแบบ
alert
เช้าขึ้นมา alert อะไรสักพักพลังหมดกลับไปนอน
หมด
นอนเสร็จตื่นขึ้นมา
เอาผ้า
alert อีก
บังสกุลตัวเองแล้วก็หลับไปอย่างรวดเร็ว
แล้วเสียงก็จะไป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 สักพักเอาหันไปเอ้าไอ้หลับว่ะหมดแรงตลกมากอ่ะ
<laughs> ถ้าเงียบคือหลับ ขอบคุณนะคะ น้องแพรพิตาเล่าห้องน้ำให้ฟังหน่อย
ครับ
จำไม่ได้แล้วแต่ปีที่แล้วก็คือถามเกี่ยวกับตัวเองหมดเลยค่ะว่าแบบ เอ่ออะไรที่เราภูมิใจที่สุดในชีวิตทำไมเราออกจากงาน อะไรแบบเนี้ยถามแต่กับเรื่องตัวเอง น้องบอกให้กรีดออกมาด้วย
อ่ากินไม่ได้แล้วจ้าไม่มีเสียงอ๋อเรามีสเต็ปซิลเรามีสเต็ปซิลเยอะ
อืมเรามีสปอนเซอร์
<laughs> เรามีสเต็ปซิลเยอะเรากรีดได้แล้วเพราะว่าจะได้มียาเพื่อการชุ่มคอ
<laughs> ไปละ เก็บห้องก่อนเดี๋ยวเขามาทำ
เร็วค่ะไม่เฟกแล้วนะทั้งคู่
ห้องรกห้องรก
อ่ะนางต้องไปเก็บห้องแล้วเพราะเดี๋ยวนางต้องลงไปสัมภาษณ์ เดี๋ยวพอก็จะไปแล้วแต่เอมมี่หายไปไหนตอนนี้เอมมี่เนี่ยจะไปออกไปกำลังกายแล้วเอมมี่ยังไม่มาเลยอะ
รอเกอร์แล้วไง
รักแพรปาทิตา
ขอบคุณค่ะ
แพรวเหรอกับแพรวเหรอกับแพรวเหรอกับแพรว
อยู่กันอยู่ทางนี้
<laughs> ใช่นางนางจำคู่ roommate ได้หมดเลยเนาะเก่งมาก นอน <laughs> ปังอบูลิจี้ใช่อบูลิจี้แกแกต้องไปด้วย inner อบูลิจี้มา เพราะวันนี้ข้างล่างอะ inner อบูลิจี้กันทุกคน
อาบูริจี้คือ
เอาบูลิจี้
เอาบุริจี้
<laughs> มันเป็นแกไปหาดูไปคลิปคลิปอบูลิจี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาบุริจี้
พักผ่อนเยอะๆขอบคุณนะคะ